สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ถอนตะปูด้วยประแจเลื่อนนะครับ ในกรณีที่เราไม่มีค้อนนะครับเราอยากถอนตะปูนะครับ เราสามารถใช้ประแจเลื่อนนะครับทำการถอนหัวตะปูนะครับที่อยู่ในลักษณะนี้นะครับได้เลยนะครับหลายๆท่านนะครับอาจไม่เคยรู้มาก่อนด้วยซ้ำไปนะครับว่าประแจเลื่อนตัวนี้นะครับสามารถถอนตะปูได้ด้วยนะครับมาครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับ วิธีการถอนนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับ สวมเข้าไปในหัวตะปูครับ นี่นะครับเราก็จะสวมเข้าไปอยู่ในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ทำการงัดขึ้นได้เลยนะครับ นี่นะครับ สามารถงัดได้ครับลองดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับเรางัดออกมานะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ในกรณีฉุกเฉินที่เราไม่มีค้อนนะครับเราสามารถใช้ประแจเลื่อนนะครับ ถอนตะปูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ